สวัสดีครับ กะมื้อนี้ก็อยู่กับ จิรพันธ์ฟาร์มคือเก่าครับ รถ10ชั่วโมงครับก็ได้มารีวิวให้เบิ่งครับ เพิ่งได้ไปไถสวนเจ้าของกับ ไถของพี่น้องแหน่ครับ20ชั่วเอ้ยเพิ่งได้10ชั่วโมงครับ ก็สิมารีวิวให้เบิ่งครับ ผาน CMT ครับเพิ่งลองตะผานครับผาน CMT หนักดีครับจมดีครับ ใบ24ครับแต่เลิกครับ ที่ผ่านมาเพิ่งขับ10ชั่วโมงครับก็ มันกินขาดหมู่หม้องนี้ครับหม้องมีดาบ control ครับดาบ control นี่ถ้าผู้ใดใช้เป็นโอ้สบายครับง่ายเลย ก็คือตอนแรกผมก็ใช้บ่เป็นครับบัดนี้ช่างเขาก็สอนครับว่า ถ้าเราสิสั่งตัวใดเราสิใช้งานตัวใดนี่อันนี้คือดาบครับสีแดงๆ อันนี้คือธรรมดาครับ control ธรรมดาปล่อยหางธรรมดาอันนี้ดาบ ถ้าเราสิใช้งานตัวใดให้ตัวนั้นมันอยู่เทิงครับนี่แบบนี้อันนี้หมายความว่าอยู่เทิงหมายความว่า ตอนนี้ดาบอยู่เทิงครับ รถมันสิสั่งการดาบครับตอนนี้ ถ้าดาบอยู่ต่ำกว่าแบบนี้ รถมันสิ ระบบมันสิสั่งตัวนี้ครับตอนนี้สั่งตัวนี้ เราตั้งได้ปั๊บอยากได้ความลึกความสูงเท่าใดเราก็ตั้งเอาดาบนี่ดาบก็คือ ผานมันสิยกเรื่อยๆยกขึ้นยกลงแบบนี้ครับขยับขึ้นขยับลง แบบนี้แต่ว่าถ้าตัวสีเหลืองนี่มันสิอยู่ส่ำนั้นส่ำนั้นเลยครับอยู่ส่ำใดส่ำนั้น ดาบนี่มันสิขยับขึ้นขยับลงตามพื้นที่ดินครับ รถขยับแต่ รถโยกแต่ว่าผานมันก็สินิ่งครับ รอรถ ตกหลุมตกหยังผานก็สิเรียบครับ ผมใส่ดาบ control ลองเบิ่งเมื่อวานนี้ผมรู้สึกว่าโอ้ มันกินขาดครับระบบมันได้ คือเขาตั้งปั๊บนี่เขาดีด auto ปั๊บเลยดีดตัวนี้ครับ auto เป็น auto เขาตั้งปั๊บยกหาง ตัวนี้ครับปล่อยลงตัวนี้ ปั๊บ ดีดเอาครับเขาตั้งเขาบ่ต้องไปจับเลยดาบ เขาตั้งเลยเขา กดตัว auto ตัวนี้ครับ พอไถสุดคลองแล้วเขาก็ดีดปั๊บ แบบนี้พอต่อเขาวนมากก็สิเข้าคลองเขาลองไถอีกเขากดตัวนี้ลงมันก็สิวางลงเองครับหาง คือว่า มันสุดยอดครับระบบตัวนี้คือว่า มันกินขาดครับ ช่างบอกผมว่ารถซื้อมา700,000กว่าใส่ให้มันเป็นครับ ใส่ดาบตัวนี้มันได้เปรียบหมู่ บ่แม่นรถซื้อมา700,000ใส่แค่300,000ใส่แค่ตัวนี้ตัวเดียวบ่ได้ต้องใส่ดาบนะครับใส่ดาบถึงสิสบายครับ มันเหมาะกับเราไถพื้นนาที่บ่เรียบครับมันสิขี้ไถมันสิเรียบเป๊ะเลยครับมันเลิกมันตื้นเท่ากันเลย ขี้ไถมันสิเหมาะสมกันครับ แล้วก็มา control ครับ control ใบมีดของผมปั๊ม control ผมครับนี่ control ใบมีดของผมเป็น ไข่ยังดีครับ รู้สึกว่า ลงบ่เร็วครับ ลงธรรมดาครับบ่ช้าบ่เร็วครับแต่บ่ได้ใช้ใบมีดหลายปานใดครับเพราะบ่มีงานดันครับมีแต่งานไถ ไถของเจ้าของครับ นี่ก็มาระบบ คันเร่งครับ คันเร่งผมแต่งมาไว้นี้ครับนี่เหยียบตรงนี้ คันเร่งตึ๊บตึ๊บเหยียบ เทสไปครับตะกี้มันอยู่ซื่อนี่ครับ มันไกล กับขากระบอกครับปวดครับ มันบ่ถนัดมันเหยียบจ่อครับผมเลยให้ช่างมันมาแต่งให้เลยออกไอเดียแบบนี้ครับนี่ ยืดขาได้สบายครับแบบนี้ ก็ ระบบ อย่างอื่นก็ ถือว่าบ่ทัน ได้เฮ็ดเบิดซุอย่างครับบ่ทันลองใบมีดครับใบมีดบ่ทันเกรดไล่ดินยาวๆครับ ของผมเป็นใบมีด ไข่แห้งดีครับใบมีดไข่แห้งดีบ้านโป่งราชบุรีครับ ผมสั่งพิเศษครับรุ่นนี้ผมบ่เอาใบมีดบูซิลีแล้วบ่เอาใบมีดมานำรถครับ ผมบอกว่าผมขอใบมีดไข่แห้งดีได้บ่เพิ่นก็บอกว่าได้แค่เพิ่มเงิน 4,000 ครับ ก็เลยได้ใบมีดไข่แห้งดีครับ ความยาว2เมตร15เซนครับผมวัดเบิ่ง ใบมีดแข้งดีเขาจะออกแบบ slope นิดนึงครับแบบ มันจะม้วนดินดีครับใบมีดแข้งดี ผมเบิ่งในคลิปนะในคลิปรถคันอื่นใส่ จะ บ่ทันลองเต็มๆครับแค่บ่ทันไล่ดินนะครับ กับโรตารี่ครับโรตารี่บ่ทันลองครับโรตารี่1เมตร85เซนครับ YNT ครับเมตร85ตาโอเคครับของบริษัทสยาม เมตร85เซนบ่ทันลองโรตารี่ครับ เพราะช่วงนี้หน้าฝนครับบ่มีงานปานใดครับ แล้วก็กระจังหน้า กระจังข้างกันลายตะแกรงครับ กับไฟสปอตไลท์ผมบ่ทันต่อครับเพราะว่าช่างมัน อยู่ในประกันครับมันเป็นคืออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่นบ่อยากเฮ็ดให้เพื่อรถเราเสียศูนย์ระบบไฟครับอยากเฮ็ดต้องเอาช่างมาเฮ็ดเองครับเพิ่นบ่เฮ็ดให้มาครับแต่ติดตั้งให้ เพราะมันหามันระบบไฟมันด่วนเราก็ต้องต่อ ใหม่ครับ ผมออกจากเรื่องชัยวาปีครับ เรื่องชัยแทรกเตอร์วาปีปทุมครับโดยเซลปู่ครับผมซื้อผ่านเซลปู่ ไปดำเนินการให้เบิดครับผม ซื้อผ่าน ธ.ก.ส.ครับธ.ก.ส.ซื้อสดให้ ก็ได้ทะเบียนพรบพร้อมครับ เราก็ผ่อนธ.ก.ส.ยาวๆครับ ผ่อนทั้งต้นทั้งดอกปีหนึ่งแสนกว่าบาทครับ ดอก40,000ครับต้นก็แสนกว่าทั้งเบิดก็160,000 170,000นี่ครับ ผ่อนอยู่ประมาณนี้ครับ 6-7 ปี มีบ่มีก็เอาไปดอกไปจ่ายเพิ่นครับ ก็เลย มารีวิวให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับว่า รถ10ชั่วโมงมันเป็นจั่งใดครับ เพิ่งได้ลองเมื่อกี้แปลงครับได้ไถบ่ถึง2งานครับก็เอาไปดันเล็กๆน้อยๆเพราะยามนี้บ่ทันมีงานครับ แต่ผมรู้สึกว่าผาน โอ้ผานใบใหญ่ครับหนักดีครับนี่ใบสุดท้าย สียังบ่ทันเบิดเลยครับนี่ สียังบ่ทันออกเบิดเลย CMT ครับ CMT ผลิตที่ประเทศไทยครับ โรงงานน่าจะอยู่ชลบุรีมั้งครับนี่ CMT ใบ6เอ้ยใบ6ใบ24นิ้วครับ ผมดูใน Made in Thailand นะครับนี่ CMT มาตรฐานครับ ปากขี้เมาก็ บ่ได้ตั้งหนังมากมายครับแค่ มันตรงเองครับเขาโรงงานเขาเฮ็ดมาดีครับผมบ่ได้ตั้งหยังเลย ผมก็เอาใส่กระปรับหัวองศานิดๆหน่อยๆครับ ในรูปมันก็บอกว่าให้บักขี้เมาตรงแบบอยู่ขอบในของล้อซ้าย ครับก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายครับ ก็ถือว่า โอเคครับต้องรอดูยาวๆครับที่เป็นจั่งใด แต่ผมเบิ่ง ผมว่ามัน ดันดิน เกรดหน้าผมว่าน่าจะไปได้สวยครับเพราะใบมีดมันม้วนดินดีแล้วก็มันแห้งครับ ตัวนี้ เหยียบก็บ่ค่อยขึ้นเร็วทันตีนปานใดแต่ว่าก็ถ้าได้ขึ้นก็ไปเรื่อยๆครับ คันเร่งแต่งครับแต่งใหม่ คันเร่งแต่งใหม่ ก็เวทตัวนี้ผมก็ให้ ทางร้านพ่นให้ครับเวทแต่งให้ผมแต่งให้คือ6610ครับ ใบมีดตัวนี้ก็บ้านโป่ง ไข่แห่งดีบ้านโป่งครับ ข้านหนาใหญ่ครับข้านหนาเป็นของMade in India ครับ ข้านหนานิวฮอลแลนด์ครับ Made in India NHL NHI ครับ โค้ง CNH นี่ โอเค ก็ถือว่า ออกร้านนี้ก็ถือว่ามาทันครับเรื่องใช้ว่าปีผม ประทับใจครับร้านนี้ผมให้5ดาวอยู่สำหรับ ราคารถแล้วก็ศูนย์บริการนะครับ ขออิหยังก็ได้เบิดครับสำหรับ เรื่องใช้ว่าปีเซลล์เพิ่นจัดให้ครับ ถ้ามีโอกาสผมสิต่อไฟตัวนี้ครับน่าจะแข็ง น่าจะสว่างดีครับนี่ เรื่องใช้ว่าปีโรตารี่ด้วยครับ เมตร85ราคาสดอยู่นี่ครับอุปกรณ์3ชิ้นนี้ผมซื้อมา 740,000 บาทครับนี่ โรตารี่ด้วย ใบมีด แล้วก็ ผ่านครับ 740,000ก็ถือว่าอยู่ช่วงโปรโมชั่นครับส่วนลดหลายครับช่วงนั้นแต่ตอนนี้บ่ได้ครับตอนนี้ผมมึงราคา 801,000 ครับตอนนี้ ผมออกเดือน ผมเดินเรื่องเดือนกรกฎาคมครับเดินเรื่องช่วง รถบ่มีงานครับช่วงโปรโมชั่นครับ ครับผม ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมา เบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง ก็ให้ กำลังใจเพื่อจะมีคลิปดีๆออกไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ